ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้เรายังเกาะติดสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศสหภาพเมียนมานะคะประเทศสหภาพเมียนมานั่นก็คือเป็น ต้นกำเนิด รอยเลื่อนสกายนะคะ คือเกิดขึ้นขึ้นที่ ประเทศสหภาพเมียนมา ตามที่เราได้ติดตามข่าวกันเนาะ ตอนนี้ก็ที่ประเทศพม่าก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความแรงการสั่นสะเทือน ห้าจุดสี่ ริกเตอร์นะคะ ตอนนี้นะคะ ประเทศสหภาพเมียนมามียอดผู้สูญเสียชีวิตเพิ่มขึ้นบาดเจ็บ เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีผู้สูญหายมากขึ้นนะคะ ถึงจะได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนประเทศ รัสเซียประเทศไทยนะคะที่ได้ส่งทีมงานกู้ภัยแล้วก็ ส่ง กองกำลังของทหารเข้าไปช่วย เหลือนะคะแต่ก็ยังไม่เพียงพอเพราะเครื่องไม้เครื่องมือนะคะเครื่องจักร ที่ เครื่องจักรใหญ่ๆที่จะนำไปช่วยในการกู้ซากสัตว์ปรักหักพังนะคะ มัน มันน้อยมากนะเพราะว่าประเทศสหภาพเมียนมานี่เขาได้รับผลกระทบ หลายเมืองเลยนะคะ แล้วตอนนี้กลิ่นก็เริ่มที่จะโชยออกมาแล้วนะเพราะมันหลายวัน แผ่นดินไหวนี่มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดวันศุกร์ใช่ไหมคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วนะนับไปเนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ หกวันเลยนะคะหกวันแล้วก็ ศพที่อยู่ใต้ซากศึกใต้ใต้ซากตึกใช่ไหมคะมันก็ต้อง ส่งกลิ่นแล้วนะคะ พลเมืองของประเทศพม่าก็มีการหวาดกลัวหวาดวิตกนะคะบางคนนี่ก็ไม่กล้าเข้าไปนอนในบ้านของตัวเองนะเพราะกลัวเพราะกลัวว่าตึกมันจะถล่มอีก ก็ต้องออกมานอนกันข้างนอกนะคะแล้วก็ แผ่นดิน ยังไหวนะคะยังไม่ยุตินะคะยังมีการสั่นสะเทือนอย่างที่คุณนกบอกข้างต้นใช่ไหมคะว่า พอประเทศพม่าไหวอีกรอบนะคะ ห้าจุดสี่ นะคะริกเตอร์นะคะ ศพก็เริ่มส่งกลิ่น กลิ่นเอ่อส่งกลิ่น ขะคุ้งไปทั่วเมืองนะคะ อืมเนาะ แล้วก็ แผ่นดินไหวของประเทศพม่าบางจุดนะคะ ห่างจาก อำเภอปางมะผ้าไปประมาณสองร้อยกว่าโลนะคะ ซึ่งก็ เป็นที่น่าเห็นอกเห็นใจเนาะ เดี๋ยว จะพาทุกท่านนะคะไปพบกับ คลิปวิดีโอนะคะ ของประเทศเมียนมา หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็แผ่นดินไหวเกิดขึ้นอีกครั้งนะ ห้าจุดสี่ นะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะไปติดตามคลิปสั้นๆกันเลยค่ะ ค่ะ ค่ะก็ เห็นกันแล้วเนาะ ตึกซากนะปรักหักพัง ประเทศพม่าได้รับการ ก็เป็นไปตามคลิปเลยเนาะ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลย ตามคลิปเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ชมคลิปสั้นๆเลยนะคะอาจจะไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็ได้เห็นกันเนาะซากปรักหักพัง แล้วก็พลเมืองของประเทศสหภาพเมียนมาเขาก็พยายาม จะช่วยผู้ประสบภัยนะคะที่ ติดค้างอยู่ใต้ตึกนะคะแต่เขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็แค่ไปยืนมองส่องๆดู ตามที่คลิปนะคะมันเป็น อะไรที่น่าเห็นใจนะคะเพราะเพราะ ประเทศสหภาพเมียนมานี่น่าเห็นใจจริงเพราะว่า ประเทศของเขาก็เกิดภาวะสงครามใช่ไหมคะ เกิดการสู้รบกันระหว่างชนชาติพันธุ์กับทหารรัฐบาลนะคะซึ่งสู้รบกันเป็นเวลายาวนานสามปีกว่าแล้วเนาะถ้าคุณนกจำไม่ผิดนะ และดูเหมือนว่าการสู้รบนี่ทหารพม่านี่จะเสียพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากเกิดการสู้รบแล้วเกิดสงคราม ในประเทศของตัวเองแล้วนะคะ ก็ยังมาเจอเหตุแผ่นดินไหวด้วย และแผ่นดินไหวนี่ก็ เกิดที่ประเทศพม่านะจุดกำเนิดที่ประเทศพม่านะ รอย เลื่อนสกายนะคะ มันจุดกำเนิดเกิดขึ้นแล้วก็ แผ่นดินไหวนี่มันก็เกิดจากเมืองใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ตึกพังนะคะเขาประเทศสหภาพเมียนมานี่เขาสร้างตึกไม่สูงเหมือนคนไทยนะ สามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นตึกก็ยังถล่มเลยอ่ะ นี่แสดงว่าโครงสร้างนะคะโครงสร้างไม่ได้มาตรฐานเนาะ ก็เกี่ยวกับเหล็ก เหล็กไม่ได้มาตรฐานนั่นเองอืม ตอนนี้ประเทศสหภาพเมียนมาก็ ยอดผู้สูญเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น บาดเจ็บเพิ่มมากขึ้น สูญหายเพิ่มมากขึ้น โรงพยาบาล รัฐ ก็ไม่สามารถที่จะ รองรับผู้บาดเจ็บได้นะคะเพราะว่า ประเทศสหภาพเมียนมานี่อืม คือเขามีการพัฒนานะคะแต่ก็พัฒนาการของเขาก็จะช้านะ เอาพูดตรงๆช้ากว่าประเทศไทย ถึงแม้ว่าจะส่งทีมกู้ภัยนะคะ หลายๆชาติหลายประเทศเข้าไปช่วยเหลือนะคะ มันก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่า ประเทศสหภาพเมียนมานี่ได้รับการสูญเสียมากที่สุดนะคะ ตามที่คุณนกติดตามเนาะ ค่ะ เราก็มาพูดกันต่อเนาะ ประเทศพม่าก็เป็นประเทศที่สูญเสียมากที่สุดนะคะ ตอนนี้ใต้ซากปรักหักพังที่ทีมกู้ภัยนะคะ พยายามช่วยเหลือตอนนี้ก็ยังช่วยไม่หมดนะคะ ทำให้กลิ่นมันก็เริ่มส่งกลิ่นออกไปทั่วเมืองเลยนะ ประชาชนก็มีความหวาดกลัวนะ หวั่นเกรงเพราะว่ากลิ่นมันรบกวนนะคะ จากกลิ่นศพที่เน่าอ่ะคุณนกใช้คำพูดอาจจะไม่สุภาพนะคะ ขะคุ้งไปทั่วเมืองนี่มันอาจจะเกิดโรคร้ายตามมานะคะ ตามคำทำนายว่าจะเกิดโรคร้ายตามมาก็อาจจะเป็นจุดนี้แหละค่ะ อาจจะเกิดก่อกำเนิดจากประเทศสหภาพเมียนมาเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็พูดกันผ่านเลยเนาะ เรามาพูดกันเรื่องของประเทศไทยบ้าง ประเทศไทยตอนนี้พลเอกนะคะ พลเอกผู้หนึ่งนะคะ ยิงตัวตายนะคะ ในบริษัทไชน่าไลเวย์นะคะ พลเอกคนนี้เป็นที่ปรึกษาบริษัททุนจีนด้วยนะคะ แล้วก็มีความสนิทสนมกับนายทุนจีนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งมีสัญชาติจีนนะคะ เอ่อ เชื้อชาติจีนนะคะ แต่ได้สัญชาติไทย แล้วก็มีชื่อเป็นคนไทยด้วยเนาะ พลเอกคนนี้ก็เป็นสนิทสนม และพลเอกคนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทอันนี้ด้วยนะคะ บริษัทที่ก่อสร้างสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนี่นะคะ และตามที่นกติดตามข่าวเนาะ บริษัทนี้ก็ลบข้อมูลไปหมดแล้วนะคะ ลบข้อมูล เราก็มาติดตามกันต่อไปเนาะ เราก็ไม่ทราบเหตุผลเขาว่าทำไมก็ต้องปิดบังข้อมูล ทำไมต้องลบข้อมูลเนาะ วันนี้คุณนกก็มาพูดถึงสองหัวข้อเนาะ เรื่องประเทศสหภาพเมียนมานะ เกิดแผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็กินศพกับขะคุ้งไปเพราะมันเป็นเวลาหกวันแล้วจะเจ็ดวันแล้ว แล้วก็พลเอกที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทเป็นที่ปรึกษาของบริษัททุนจีนนะคะ ที่มาทำการก่อสร้างสำนักงานนะคะ ตึก ตรวจเงินแผ่นดินนี่นะคะก็ยิงตัวตายนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ หากคุณนกใช้คำพูดที่ไม่สละสวย ใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง ใช้คำพูดที่ผิดพลาดหรือว่าข้อมูลของคุณนก ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยต่อพลัง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ